สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับดูสิครับเห็นดำปีเลยชัดเจนเลยครับท่าน นี่ครับรอยดำปีที่ชัดเจนเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับท่าน ดำแบบนี้ทำการล้างออกนะครับท่านไม่ว่าจะสีแบบไหนครับทำการล้างออกครับ แต่รู้สึกว่าเหรียญนี้ทั้งที่เป็นพระเศียรเลยครับรู้ทำไมดู หนังสือรู้สึกจะบางไปนิดครับมันมีอะไรหรือเปล่าคงไม่มีแล้วมั้งครับท่านเนี่ย บางไปจริงๆครับท่านไม่น่าที่จะเป็นไปได้ครับไม่ได้ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็บางครับมันเป็นแบบไหนครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับแบบนี้โอเคครับเป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับท่านเอาเฉพาะปีพ.ศ.นะครับเนี่ยปีพ.ศ.นะครับเนี่ย เอาเฉพาะปีพ.ศ.นะครับ ไม่ใช่เหรียญแปลกเหรียญตลกอะไรเลยนะครับท่าน มันก็ขูดออกง่ายๆนะครับท่านเพราะว่ายังไม่ทำการล้างครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับท่าน เรามาดูกันครับว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับเหรียญนี้ ในระดับ UNC ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่และเหรียญที่ผ่านการใช้ครับอันนี้สำคัญมากนะครับท่าน ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่านอันนี้สำคัญมากครับเหรียญที่ผ่านการใช้ในระบบหมุนเวียนนี่นะครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่านคิวโปนิเกิลผสมทองแดงครับ ไม่ใช่ครับพูดผิดครับคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆครับท่านผมนึกอยู่แล้วว่าผมต้องพูดผิด ถ้าพูดเร็วครับ ไอคิวโปนิเกิลผสมทองแดงมันเหรียญ5 บาทครับท่านแต่อันนี้ไม่มีครับ คิวโปนิเกิล หรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านนอก ด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านไปไปมาผมก็งงเองซะเองเลยครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับขอบเฟืองสลับจะสั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับท่าน ท่านไม่เปรียบเทียบก็ได้ครับ นี่ครับ ก็มีการสึกหรออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านไม่เป็นไรครับถ้าทำการไลฟ์แล้วถึงเห็นชัดเจนครับแต่ตอนนี้เห็นยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับขอบเฟืองสลับเรียบ แต่สำหรับผมแล้วเท่าที่ดูนี่ครับคือ ไม่มีการสึกหรอครับคมชัดแจ๋วครับเพราะว่าผมอยู่เห็นอยู่ชัดเจนเลยครับเนี่ย มันอยู่ที่ว่าพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านจะดูชัดเจนหรือเปล่าแค่นั้นเลยครับท่าน มาดูด้านหลังครับเนี่ยเป็นปีพ.ศ.อะไรเอ่ย ส่วนด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับอักษรเบลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับสำหรับอักษรเบลครับท่าน นี่ครับ4ตัวนะครับ3ตัวชิดกันอยู่อีกตัวที่4ห่างออกมาอีกนิดนึงนะครับพ.ศ. 2539 ครับท่านนี่ครับเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากอีกพ.ศ.หนึ่งนะครับท่านที่ให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านตามหาก็คือปีพ.ศ.นี้ครับท่าน เก็บไว้นะครับนี่อนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนครับตอนนี้ก็ราคาก็พุ่งไปสูงสุดๆแล้วครับท่านเนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาท อาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่ 17,086,000 เหรียญนะครับท่าน 17,086,000 เหรียญนะครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับ ตอนนี้ในระดับ UNC ครับตกอยู่ที่เหรียญละ300 บาทครับท่าน300 บาทเลยนะครับ ตอนนี้เวลานี้ครับตกอยู่ที่เหรียญละ300 บาทไปแล้วครับสำหรับ UNC นะครับ แต่เหรียญที่ผ่านการใช้เหมือนกับเหรียญนี้นะครับท่าน ถ้าสภาพสมบูรณ์ได้ดีแน่นอนครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับตกอยู่ที่เหรียญละ60 ถึง 80 บาทครับท่าน สภาพดีนะครับแบบนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูนี่60 บาทได้แน่นอนครับท่าน ถึงจะไม่ได้ติดอยู่ใน10 อันดับที่หายากแต่อย่าลืมนะว่า ท่านไม่มีทางที่หาเจอได้ง่ายๆแน่นอนตอนนี้ครับแค่17 ล้านเศษๆเท่านั้นเอง นะครับ